มาเด้อมาเล่นน้ำด้วยกันทุกคน ถอดรองเท้าก่อนเผื่อ มีน้ำให้เล่นแล้ว หนึ่ง สอง สาม ป้าติโถ เย็นแท้ เย็น เย็นมาก <laughs> วู้ฮู้ แหมมาด้วยชุดว่ายน้ำของป้าเลย โอ้ เข้าท่าเด้เนี่ย ข้างล่างมันก็ดีอยู่นะ ใส่เสื้อก่อนลมมันเย็น เอาใส่เข็บออกนี่แหละ มันเปียกน้ำละ ลมมันเย็น ลูกแม่ขำกลิ้งแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า วู้ฮู้ เล่นด้วยกันทุกคน มันร้อน ไปตัดหญ้าให้ปลา ไปตัดผักบุ้ง ไปตัดไอ้ หญ้าอะไรหญ้าเนเปีย จริงๆน่าจะตัดเพิ่มนะ เดี๋ยวเย็นๆก่อน ร้อนมาก ทรมานมาก หาที่ปีนขึ้นฝั่งไม่ได้ทุกคน เพราะว่าค่อยถอดรองเท้าแล้ว ไปตัดหญ้าให้ปลามันร้อนก็เลยกระโดดน้ำซะเลย เกือบโทรศัพท์กระโดด <laughs> เฮ้ย น้ำก็ ถึงสะโพกพอดีทุกคน ก็โอเคอยู่ ก็พอใช้ได้อยู่เนาะ <sighs> เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู คลองไส้ไก่ ยังไม่ทันเท่าไหร่ ขอลงไปฉลองก่อน ถ้าคนอื่นไปฉลองก่อนนี่เราเสียใจมากเลยนะ ถ้าเราไม่ได้ฉลองน่ะ เราต้องฉลองก่อน แล้วพบกันใหม่กับคนบ้าๆบอๆค่ะ